ในช่วงของพิธีกรรมในภาคเช้านะครับพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลนั้น ในช่วงนั้นผมได้ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปนำเรียนโดยสังเขปนะครับก็ขออนุญาตที่จะมานำเรียนเพิ่มเติมนะครับ ถวายความเคารพพระบรมสารีริสลักษณ์ทั้งหมดตรง ขอเรียนเชิญท่านรองช่างไม้
เจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ดแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอม ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือสะพานพระพุทธยอดฟ้า เพื่อเชื่อมฝั่งพระนครและฝั่งเงินศึกษารี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในระดับอุดมศึกษา เมื่อเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยพระองค์แรกและทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่ง เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงสละราชสมบัติ หลังจากทรงครองราชย์ ในโอกาสที่วันคล้ายวันสวรรคต ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปีของพระองค์ ทรงปกป้องคุ้มครองและขจัดภัยพิบัติที่จะเกิดแก่ชาวจังหวัดชัยนาทและปวงชนชาวไทยให้มลายสูญสิ้นไป ขอพระราช
ทั้งหมดตรง ครับสำหรับพิธีวาง